การแจ้งความออนไลน์ครับ ตอนนี้ทาง Police Cyber เขาก็ทำระบบตัวแจ้งความออนไลน์ตัวนี้ออกมาแล้วเนาะ เวลาถูกโกงหรือว่าโดนหลอกโอนเงินอะไรต่างๆเนี่ยจะได้ตามเงินได้ง่ายยิ่งขึ้นสะดวกสบายกับตัวเราเองมากยิ่งขึ้นนะครับผม หลายๆคนคงไม่อยากจะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นี้ถ้าเราไม่โดนโกงหรือว่าไม่โดนหลอกอะไรโดนต้มตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ การหลอกลวงออนไลน์ทางด้านการเงิน การหลอกลวงจำหน่ายสินค้าออนไลน์และสินค้าผิดกฎหมาย การเผยแพร่ข่าวปลอมและคดีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์อ่าเราสามารถแจ้งได้นะ การล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กหรือสตรีทางอินเทอร์เน็ตและค้ามนุษย์ การพนันออนไลน์อาชญากรรมข้ามชาติอ่ะอันนี้ก็สามารถแจ้งได้นะ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Cam BKK นะ วันนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งข่าวดี จะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายดีก็ไม่แน่ใจนะน่าเป็นข่าวดีของคนที่โดนโกง ซึ่งคนโดนโกงเขาคงไม่อยากจะมาเจอข่าวดีแบบนี้ถูกไหม <laughs> ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเนื้อหาสาระสำคัญที่ทุกคนอาจจะต้องใช้แล้วกัน เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเวลาถูกโกง หรือว่าโดนหลอกโอนเงินอะไรต่างๆเนี่ยจะได้ตามเงินได้ง่ายยิ่งขึ้นสะดวกสบายกับตัวเราเองมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็คือการแจ้งความออนไลน์ครับตอนนี้ทาง Police Cyber เขาก็ทำระบบตัวแจ้งความออนไลน์ตัวนี้ออกมาแล้วเนาะน่าจะออกมาสักพักแล้วแหละแต่ผมก็เพิ่งจะได้ตามข่าวเพิ่งจะเจอนะครับผมแต่ถ้าใครดูคลิปวันนี้แจ้งความออนไลน์ตอนนี้ก็สามารถทำได้แล้ว แต่ว่าก็ต้องบอกกันก่อนนะว่าแจ้งความออนไลน์ตรงนี้เสร็จแล้วอ่ะไม่ใช่ว่าตำรวจเขาจะรับเรื่องแล้วไปดำเนินเรื่องให้เลยนะเราเองก็ต้องมาแจ้งความที่สน.ใกล้บ้านด้วยนะครับผมไอ้แจ้งความออนไลน์ตรงนี้เป็นการแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้กับทางคุณตำรวจเขาครับผมและทางเราเนี่ยจะได้เรียบเรียงคำพูดหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยให้เรียบร้อยแล้วก็นำรวบรวมข้อมูลหลักฐานเนี่ยไปแจ้งในสน.อีกทีหนึ่งครับผมแต่ว่าเราแจ้งตรง Police Cyber ตรงนี้ไปแล้วเขาก็จะดำเนินเรื่องตรงนี้ให้ด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูที่การแล้วกันว่าจะแจ้งความอะไรยังไงได้บ้างเนาะเริ่มจากขั้นตอนไหนทำยังไงนะครับแต่ก่อนจะไปดูนะฝากคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ หลายๆคนคงไม่อยากจะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นี้ถ้าเราไม่โดนโกงหรือว่าไม่โดนหลอกอะไรโดนต้มตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยเนาะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะคนกดคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอก็จะขึ้นมาหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะแจ้งความออนไลน์นะครับผมหน้าตาเว็บไซต์อาจจะไม่ได้สวยหรูมากนะแต่เป็นของทางคุณตำรวจจริงๆนะผมการแจ้งความตรงนี้จะเกี่ยวกับคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเท่านั้นนะคดีอันอื่นอาจจะไม่สามารถมาแจ้งความตรงนี้ได้เนาะนะครับผมทุกคนเข้าใจตรงกันด้วยเนาะอย่างเช่นนะโดนโกงผ่าน Facebook โดนหลอกโอนเงินโดนหลอกไปลงทุนใน Forex ลงทุนในคริปโตโดนหลอกอะไรไปอย่างเงี้ยเนาะหรือว่ารับปั่นบาคาร่าอันนี้ก็ต้องลองดูก่อนนะว่าเขาจะมีให้เราส่งไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาลองดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเข้ามาที่ข้างหน้าตอนนี้นะจะมีคำว่าแจ้งความออนไลน์คู่มือการใช้งานระบบต่อมาคือโทรหาตรงนี้ก็ได้ปรึกษาขอคำแนะนำได้ครับผมหนึ่งสี่สี่หนึ่งบชสอทครับหรืออีกเบอร์หนึ่งก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สาม ศูนย์ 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 พี ซี ที นะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นประชาสัมพันธ์เตือนภัยนะสามารถกดเข้ามาดูได้ครับผมอ่ะอย่าง ไลน์ ก็จะเด้งไปที่หน้า ไลน์ เนาะ Facebook ก็จะเด้งไปที่หน้า พี ซี ที Police แนวนี้นะครับผมเออ ก็ถือว่าดีนะเขาทำเว็บไซต์อันนี้ออกมาเอาถือว่าดีนะผมก็มากระจายข่าวให้กับทุกคนเผื่อว่าใครเนี่ยโดนโกงหรือว่าจะเป็นจะต้องใช้งานเจ้าตัวนี้จริงๆนะครับมาดูที่การแจ้งความออนไลน์เลยครับผมกดคลิกเข้ามาอันนี้เราต้องลงทะเบียนก่อนนะถ้าไม่ได้ลงทะเบียนอะไรยังไม่สามารถแจ้งความได้นะกดลงทะเบียนไปครับผมชื่อตามบัตรประชาชนเราเลยเนาะอ้าวคีย์บอร์ดกดไม่ติดอย่าลืมเปลี่ยนภาษานะถ้ากดไม่ติดทุกคน
ตรงนี้ทุกคนก็กรอกข้อมูลตามที่เขาให้ระบุไปให้เรียบร้อยเลยนะครับ
อ่าหลังจากกรอกข้อมูลเสร็จแล้วเรากดถัดไปนะทุกคนอ่าเขาจะส่งรหัส โอ ที พี มาในอีเมลนะเราก็เข้าไปดูในอีเมลถ้าไม่พบก็เช็คในอีเมลขยะของเรานะครับผมเข้ามาดูก่อนนี่มาแล้วนะผมรหัสของผมก็ Copy แล้วก็ใส่มากดลงทะเบียนไปครับปึ้มเรียบร้อยนะลงทะเบียนเสร็จแล้วเนาะต่อมาเราก็กรอกอีเมลของเราเนาะอ่าแล้วก็กรอกรหัสผ่านของเราเพื่อเข้าไปนะครับสมัครสมาชิกอะไรให้เรียบร้อยนะกดเข้าสู่ระบบมานะครับผมก็จะเป็นหน้าแจ้งความเลยนะครับผมอันนี้คือรอนัดหมายได้รับนัดหมายอะไรอย่างนี้คือเราจะต้องส่งข้อมูลเข้าไปก่อนนะแล้วตรงนี้เขาก็จะอัปเดตตรงนี้ว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วนะอายัดบัญชีแล้วหรือว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะเราก็แจ้งเรื่องใหม่จะกดตรงนี้ก็ได้นะแต่ผมแนะนำว่ากดซ้ายมือตรงนี้ก็ได้กดแจ้งเรื่องใหม่ครับอ่านตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะผมข้าพเจ้าขอรับรองและให้ความยินยอมดังนี้นะครับผมก็อ่านตรงนี้ให้เรียบร้อยนะแล้วกดยอมรับไปครับผมมาต่อมาเป็นข้อมูลผู้เสียหายก็คือตัวเรานะครับผมกดไปเกิดวันที่เท่าไหร่อาชีพอะไรก็ว่าไปครับผมผมยกตัวอย่างเนาะ ไลน์ ไอ ดี ครับผมกรอกไป Facebook ยู อาร์ แอล เราก็ไปเอามาครับผมของเรานะ Facebook ของเราเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ Copy มาข้างบนแบบนี้ Copy แล้วก็ใส่มาปึ้มอย่างนี้นะฮะที่อยู่ปัจจุบันของผู้เสียหายของเรานะเราก็ระบุไปครับจังหวัดครับอำเภอเขตไหนอะไรยังไงนะกดถัดไปครับผมอ่ะต่อมาเป็นประเภทของเรื่องและเรื่องที่เกิดขึ้นนะประเภทของเรื่องมีอะไรบ้างเนี่ยมาดูกันการหลอกลวงออนไลน์ทางด้านการเงินการหลอกลวงจำหน่ายสินค้าออนไลน์และสินค้าผิดกฎหมายการเผยแพร่ข่าวปลอมและคดีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์อ่ะเราสามารถแจ้งได้นะการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กหรือสตรีทางอินเทอร์เน็ตและค้ามนุษย์การพนันออนไลน์อาชญากรรมข้ามชาติอ่ะอันนี้ก็สามารถแจ้งได้นะเอาเป็นแบบว่าเหมือนแบบหลอกให้เราไปลงทุนในเว็บไซต์นู้นเว็บไซต์นี้แล้วกันแล้วก็ปิดเว็บไซต์หนีอะไรอย่างนี้แล้วกันแต่ถ้าใครโดนโกงของออนไลน์ก็อันที่สองนะการหลอกลวงจำหน่ายสินค้าออนไลน์อะไรอย่างนี้นะครับผมเออถ้าเรากรอกผิดกรอกถูกยังไงเนี่ยเดี๋ยวทางคุณตำรวจเขาก็จะโทรมาหาเราเขาก็จะแนะนำเราอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะผมเป็นอันแรกละกันคำอธิบายนะครับผมการหลอกลวงให้โอนเงินรูปแบบต่างๆหลอกให้รักก็ประมาณหลอกให้รักและให้เราโอนเงินให้อะไรอย่างนี้หลอกให้โลภหรือกลัวนะครับการหลอกลวงข้อมูลส่วนบุคคลและได้ไปซึ่งทรัพย์สินเช่นหลอกให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคลอะไรได้แก่เลขบัญชีธนาคารรายละเอียดบัตรประชาชนนะการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ e-banking แชร์ลูกโซ่ออนไลน์การหลอกลวงให้ลงทุนทางออนไลน์นะผมเช่นเลี้ยงสัตว์ออนไลน์อะไรอย่างนี้เลี้ยงวัวนะเกมออนไลน์ทองคำน้ำมันสลากกินแบ่งรัฐบาลธุรกิจที่นิยมอื่นๆนะฮะการหลอกลวงให้ลงทุนในสกุลเงินดิจิตอลก็มีมาแล้วเห็นไหมทางด้านการเงินก็จะเป็นในรูปแบบนี้เนาะทุกคนสามารถเข้ามาดูได้ก่อนนะอ่ะอย่างนี้เขาก็จะเปลี่ยนให้นะการหลอกลวงจำหน่ายสินค้าออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะผมอย่างแรกเลยรายละเอียดโดยย่อก็คือเล่าไปว่าเราเจอพบเจออะไรยังไงนะครับผมจะขอยกตัวอย่างนะอันนี้ไม่ใช่เหตุการณ์จริงเนาะไปเจอในเฟซมาครับให้ลงทุนซื้อวัวออนไลน์แล้วจะได้ เงินปันผลกลับมาต่อวันครับ พอหลังๆแล้วไม่ได้เงินต้องเติมเงินเข้าไปอีก พอเติมเข้าไปก็ถอนไม่ได้อ่ะประมาณนี้ละกัน สถานที่ที่ถูกหลอกหรือหลงเชื่อนะครับผมก็น่าจะเป็นอยู่ที่บ้านเนาะบ้านนะครับผมหรือว่าที่พักอาศัยของเราก็ได้อะจังหวัดไหนก็ระบุไปนะที่เราอยู่สถานที่โอนเงินก็เป็นเหมือนเดิมครับ internet banking หรือว่า mobile banking เนาะเราโอนกันเนาะ mobile banking นะผ่านโทรศัพท์เนาะก็กรุงเทพนะครับผมที่เดิมเราอยู่ที่ไหนก็ที่นั่นแหละครับที่ตั้งธนาคารบัญชีของผู้เสียหายคือเราผู้เสียหายนะอย่าลืมนะของเรานะเราเป็นธนาคารอะไรดีนะอ่ะกสิกรละกันของผมอ่ะสาขาไหนอ่ะของผมก็สาขาใกล้ๆบ้านละกันที่ผมไปเปิดเนาะที่เราไปเปิดบัญชีธนาคารนะครับที่ตั้งบัญชีคนร้ายอ่ะอันนี้ที่ตั้งบัญชีคนร้ายนะครับผมก็ประมาณว่าเราโอนไปให้ใครแล้วเป็นบัญชีธนาคารอะไรนะครับต้องบอกว่ายกตัวอย่างนะไม่ได้เจาะจงว่าธนาคารนั้นเป็นบัญชีคนร้ายอะไรอย่างงี้นะผมผมจิ้มไปสักธนาคารหนึ่งแล้วกันอ่ะแล้วก็เลือกสาขาอ่ะที่ไหนก็ได้นะอ่ะกดถัดไปครับอ่ะพอมาถึงหน้านี้ครับผมขั้นตอนที่สี่ความเสียหายครับเกิดความเสียหายไหมหรือว่ายังไม่เกิดความเสียหายก็กดถัดไปนะถ้าเกิดอย่างใครยังไม่เกิดความเสียหายนะแต่ถ้าเกิดความเสียหายเราเกิดความเสียหายอะไรครับผมเงินหรือว่าทรัพย์สินอื่นๆนะส่วนใหญ่ผมน่าจะเป็นเงินนะประเภทธุรกรรมที่เราทำไปคือโอนเงินผ่านธนาคารนะผมการโอนเงินผ่านธนาคารนะผมอันนี้คือเราโอนไปเท่าไหร่นะกดเพิ่มรายการตรงนี้ตรงนี้เลือกธนาคารหรือว่าพร้อมเพย์นะทุกคนว่าทุกคนโอนไปให้ใครนะครับผมธนาคารนะผมยกตัวอย่างนะมันเป็นธนาคารอันไหนนะเมื่อกี้เราเลือกอันไหนไปก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน <laughs> เอาสักอันนึงแล้วกันจิ้มไปชื่อบัญชีเราอันนี้ผมยกตัวอย่างนะในกอไก่ไข่เท่าช้างนะครับผมเลขที่บัญชีแล้วก็ระบุไปนะที่เราโอนไปให้มิจฉาชีพคนนั้นนะครับผมก็ระบุไปประมาณนี้แล้วกันขนาดไฟล์นะผมเราต้องแนบไฟล์ด้วยนะจำนวนเงินเอาสักเดี๋ยวผมดูที่ผมมีไฟล์สลิปอยู่บ้างไหมนะอันนี้ยกตัวอย่างนะไฟล์สลิปสักอันหนึ่งอ่ะอันนี้ก็ได้หนึ่งศูนย์เก้าสามนะผมอ่ะกดบันทึกไปนะพอจดตรงนี้เสร็จต่อมาครับผมกดถัดไปแต่ถ้าคนโดนโกงมากกว่านี้ก็กดเพิ่มเข้ามาอีกก็ได้นะครับผมทุกคนกดถัดไปครับต่อมาเป็นข้อมูลคนร้ายครับผมถ้าเราทราบก็กดไปชื่อเล่นชื่ออันไหนชื่อตามชื่อบัญชีของเขาแหละเลขบัตรประชาชนถ้าเราทราบนะแต่บางทีข้อมูลคนร้ายตรงเนี้ยไอ้คนร้ายเนี่ยแอบอ้างมาก็มีนะที่เขาแบบเอารูปบัตรประชาชนคนอื่นมาโชว์อะไรเงี้ยคนที่โดนแอบอ้างก็จะซวยไปครับผมเพราะว่าอาจจะไปโดนคนร้ายหลอกมาอีกทีเพื่อเอาข้อมูลบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องบอกตามตรงว่าบางคนก็อาจจะไม่ทราบข้อมูลคนร้ายเลยครับผมอ่ะเบาะแสอื่นๆครับผมมีอะไรบ้างถ้าเราไม่มีเบาะแสเราก็ไม่ต้องกรอกนะแต่ถ้ามีก็ควรแนบไปครับผมเอกสารเกี่ยวกับคนร้ายก็น่าจะเป็นพวก Facebook ที่เราคุยกันหลักฐานแอปพลิเคชันหน้าแอปอะไรอย่างเงี้ยว่าแอปลงทุนของเราที่ลงทุนไปเนี่ยเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะและผมเอารูปอะไรก็ได้ลองไปดูนะครับอ่ะรูปนี้แล้วกันอ่ะกดไปอ่ะก็แนบไปหนึ่งอันนะฮะแนบไปได้หลายๆรูปนะทุกคนอ่ะอ่ะแนบไปได้หลายรูปเนาะต้องดูว่าเราโดนโกงข้อมูลของเราเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะแชทการพูดคุยแชทสลิปการโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยนะผมถ้าเรามีข้อมูลหลักฐานก็กรอกไปให้เรียบร้อยเนาะหลังจากนั้นกดถัดไปครับตรงนี้หลักฐานเพิ่มเติมนะถ้ามีอะไรก็กดเพิ่มรายการไปได้นะตรงนี้นะครับผมชื่อไฟล์ว่าอะไร อาจจะเป็นคลิปเสียงหรือว่าคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่าหลังจากนั้นกดถัดไปครับตรงนี้จะเป็นการยืนยันความถูกต้องนะทุกคนก็มาเช็คตรงนี้ให้เรียบร้อยนะปึ๊บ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 เช็คว่าเป็นถูกต้องไหมหลักฐานของเราอะไรเงี้ยหลังจากนั้นกดยืนยันไปนะครับผมตรงนี้ผมจะไม่ได้กดยืนยันให้ทุกคนดูแล้วกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผมสมมุติขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยรู้วิธีการว่าเราเนี่ยจะต้องทำอะไรยังไงนะครับผมขึ้นสไลด์ตรงนี้ให้ดูนะหลังจากที่เรากดยืนยันเสร็จเนี่ยมันก็จะขึ้นว่าบันทึกข้อมูลสำเร็จนะครับต่อมาก็จะเป็นตรงนี้ครับผมผู้เสียหายอย่างเราเนี่ยคือเราเนี่ยก็สามารถตามสถานะของคดีที่แจ้งได้ผ่านหน้าแรกตรงนี้นะครับผมอ่ะให้ดูหน้าแรกของเราก็คือจะเป็นหน้าตรงนี้ติดตามสถานะตรงนี้นะฮะผมรอนัดหมายได้รับนัดหมายแล้วระหว่างสืบสวนสอบสวนก็จะอัปเดตตามข้อมูลของเราที่เราได้แจ้งไปนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับผมทุกคนทุกคนก็ต้องไปแจ้งความที่สน.อยู่ดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นไกด์ให้กับทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าเราเนี่ยโดนโกงอะไรแล้วเพื่อจะได้ไปแจ้งความในส่วนของด้านไหนจะต้องทำอะไรยังไงบ้างครับผมเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยโทรมาบอกแล้วก็แนะนำเราอีกทีหนึ่งครับผมเออตรงนี้เราให้ข้อมูลเขาไปเขาก็จะเป็นทางด้านอาชญากรรมทางเทคโนโลยีโดยเฉพาะเลยไงเข้าใจใช่ไหมเขาก็จะช่วยเราเนี่ยเรื่องข้อมูลให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับผมส่วนทางที่เราไปแจ้งทางสน.เนี่ยเขาก็จะช่วยอีกฝั่งหนึ่งในการตามจับคนร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นการดำเนินงานของเขาแล้วกันอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาดำเนินงานยังไงแต่คือมันก็จะทำให้เรื่องของเราเนี่ยเดินเรื่องเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับการแจ้งความออนไลน์นะครับก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นกับทุกๆคนแหละเนาะการแจ้งความออนไลน์ตรงนี้เชื่อว่าหลายๆคนก็คงไม่อยากจะโดนโกงไม่อยากจะเข้ามาหน้าเว็บไซต์นี้แหละผมเองก็คงถ้าไม่หาข้อมูลมาเพื่อให้คนดูผมก็คงไม่ได้สนใจเจ้าตัวเว็บไซต์ตัวนี้หรอกเพราะว่าผมก็ระมัดระวังในการซื้อของระมัดระวังในการโอนเงินให้มากที่สุดเพื่อจะไม่ให้โดนโกงนะครับก็พยายามตรวจสอบตรวจเช็คกันดีๆก่อนที่จะโอนเงินให้กับใครนะครับผมหรือว่าแพลตฟอร์มนั้นน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนก็ตรวจสอบให้ดีๆทักมาหาผมก็ได้ส่งมาให้ผมก็ได้ผมจะช่วยกรองให้ว่าแอปพลิเคชันเนี้ยมันเป็นแอปพลิเคชันลงทุนที่แบบดีหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่แชร์ลูกโซ่หรือว่าเป็นเว็บของต่างชาติที่มันเปิดมาเพื่อหลอกหรือว่าเป็นเว็บไซต์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ลองส่งมาให้ดูก่อนก่อนที่ทุกคนจะนำเงินของตัวเองไปลงทุนนะถ้าเป็นพวกแพลตฟอร์มการลงทุนอะไรพวกนี้เนาะเดี๋ยวผมช่วยดูให้อันไหนรู้ผมก็จะบอกอันไหนไม่รู้เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาให้แต่ถ้ามันหาไม่ได้จริงๆก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะไปแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ระมัดระวังการซื้อของด้วยครับผมยังไงก็อย่าถูกหลอกกันนะครับไปแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ